โอ้เดี๋ยวเอาน้ำมารด ต้น มะกรูดเราก่อน แห้งไป มะกรูดติดอยู่ โอ้รด วันนี้วันพืชมงคลเด้อ รดก่อน ต้องทำร่มบังทางนี้ เพราะแดดมันฟาดทางนี้ ต้องทำพนังบังร่มให้เขา ช่วย ป้องกันไม่ให้ เหือดแห้งเกินไป เดี๋ยว บายบายก่อน ทำ กล่องกระดาษก็ได้เกิ้ง ซับไม่ให้ แดดฟาดจนเกินไป แดดมาทางนี้ โอเค ไปก่อน โอเค ตักเอาน้ำอีก มาเพิ่ม น้ำหน่อย ได้คุละ ได้น้ำคุ อุปกรณ์ น้ำคุเก่าเจ้าปิชานี่สมัย ให้เขา โอ้ มัน เล็บช้างงอกงามแล้วเห็นไหม ขึ้นช้างละ บัดดี้ อิ่มหรือยังลูก อิ่มหรือยัง อิ่มยังอิ่มยังครับ อิ่มยัง อิ่มยัง <laughs> อิ่มยัง อิ่มแล้วไปอิ่มแล้วเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวข้าน้ำไปรดต้นไม้ข้าก่อน โอ้น้ำก็แห้ง กรมชลประทาน มันไม่ได้ปล่อยน้ำมา บัดดีเอ้ย ปลาออกก่อนแล้วลูก ปลาออกก่อนปลาออกก่อน ถ้าไม่รู้นะเว้ย ช่วยเจ้าไม่ได้นะ อ่ะ โอ้น้ำปุ๋ยนะฮะ น้ำดำเปียดเป็นทั้งปุ๋ยทั้งน้ำนะ 2 in 1 นั่นโอ้ย ดีไม่ดี 2 in 10 เลยนะ ได้ทั้งน้ำทั้งปุ๋ย ได้ทั้งน้ำทั้งปุ๋ยอะ 2 in 10 เลยนั่น เข้าฮอตเลยนะ ฮะ ฮะ รดน้ำได้ทั้งปุ๋ยอะ โอ้ดีดี น้ำปุ๋ยกำจำเหนียว โอ้ใจใช่ใช่ใช่ เป็นน้ำปุ๋ยดีๆนี่แหละ น้ำปุ๋ยดีๆนี่นะเอา มาเด้อปลาปลาลบปลาลบ ปลาลบ ถ้าไม่รู้ด้วยเลย ติดไปด้วยข้าไม่เห็นนะเว้ย แบ่งกัน โอ้ปลาไปด้วยนี่ ทำไง เฮ้ย โอ้ยปลาไปด้วย ปลาไปด้วยจริงๆเว้ยเดี๋ยวกองก่อน ปลาไปด้วยจริงๆด้วย มีวิธีไปไง